หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เขาถึงจุดสูงสุดในฮอลลีวูดคือได้ออสการ์
อือฮึคือเป็นเรื่อง top ที่สุดของเขาเลย
คือถ้าความดังอ่ะคงสู้พวกอินเดียน่าโจนส์พวกอะไรไม่ได้สู้ศูนย์เจ็ดก็ยังไม่ได้แต่นี่คือการพิสูจน์
อืม
รางวัลเกียรติยศ
ตัวเองใน
ได้กล่องได้กล่อง
ได้กล่อง อีกเรื่องหนึ่งที่เขารับบทเป็นอาจารย์แล้วกันชื่อเรื่องว่า
อืม
Highlander
ไฮแลนเดอร์
ไม่รู้ว่าใครจำได้ไหม Highlander ยุคนึงดังมากนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เลย
There can be only one.
Highlander เนี่ยมันพูดถึงเผ่าพันธุ์ที่เป็นอมตะ
อือฮึ
มีมาตั้งแต่กำเนิดมนุษย์เลย
อือฮึ
แล้วก็คนที่จะจัดการ Highlander ได้คือคนเผ่าเดียวกันแล้วใครที่ฆ่าคนในเผ่าเดียวกันนะคุณจะได้พลังนั้นมา
อือฮ
อ๋อ
พลังของของคนที่คุณฆ่าอะไรเงี้ย
ึ
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็เลยเกิดการเหมือนคนที่บ้าอำนาจคลั่งอำนาจนะก็จะตามล่าคนใน
เก็บเก็บเก็บ
อืม
ใช่เพื่อจะแบบกลายเป็นหนึ่งกลายเป็นคนที่เก่งที่สุดในเผ่าพันธุ์แล้วตัวพระเอกเนี่ยคือไม่สนใจเป็นคนสกอตแลนด์ที่อยู่ในป่าเขาที่แบบว่าใช้ชีวิตชิลมากสร้างครอบครัวแต่ก็โดนตามล่าโดยไม่รู้ตัวและปู่ชอนก็โผล่มา
อืม เออ
Greetings. I am Juan Sanchez Villalobos Ramirez, Chief Metallurgist to King Charles the Fifth of Spain, and I'm at your service.
ปู่ชอนก็เป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์นี้เหมือนกัน
เออ
บอกว่าถ้าคุณจะเอาตัวรอดคุณต้องเก่งกว่าคุณต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นคุณไม่สามารถอยู่เฉยๆแล้วคุณจะรอดได้ไม่งั้นคุณก็โดนตามล่าจนตาย
อืม
ปู่ชอนก็เลยสอน ทุกอย่างเลยเป็นอาจารย์เลยทีนี้
Because you were born different, men will fear you, try to drive you away, like the people of your village.
สอนตั้งแต่วิธีรบวิธีการคิดวิธีเอาตัวรอด
อืม อืม
การที่จะอยู่ผ่านยุคสมัยมาอะไรเงี้ยแล้วก็พระเอกก็ซึมซับทุกอย่างจากปู่ชอนไป
Never lose your temper. If your head comes away from your neck, it's over.
ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานของเขานะการรับบทเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยซึ่งหนังมันก็ออกมาตอนตอนนั้นเขาก็ไม่ได้แก่มากนะแต่นั่นแหละคือต้องบอกว่า
อืม
Sean Cornery นี่ลุค ลุคเขาจะเป็นผู้สูงอายุมาก
อ่า
คือภาคแรกมันก็ดังระดับหนึ่งนะมันเป็นหนังที่แบบว่าเรียกว่าดังใน กลุ่มคนเฉพาะละกันคนที่ชอบหนังแอคชั่น adventure อะไรเงี้ยมีความแฟนตาซีบางอย่างอยู่แล้วก็มีฉากต่อสู้ใช้ดาบที่ก็สนุกดีหนังก็เงียบหายไปแล้วนะและมีข่าวลือว่าจะสร้างใหม่อยู่นะ
อ๋อเหรอ
เออก็เงียบหายไปยังไม่รู้เหมือนกันแต่คอนเซ็ปต์มันดีไง
อืม
การตามล่าให้เหลือหนึ่งคนอะไรเงี้ย
อือฮึ
มันเคยมีซีรีส์เลยนะถ้าจำไม่ผิดเคยมีซีรีส์ Highlander ด้วยใช่แล้วก็ก็เป็นบทหนึ่งที่ชอลลี่รู้สึกสนุกทั้งเรื่องการแต่งตัวอะไรเงี้ยมันดูแปลกดูประหลาดเลยมันก็มันดีเรื่องหนึ่ง
ไฮแลนเดอร์เนี่ยเหรอ อืมอืม อืม
ต่อไปถ้าเป็นบทอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งที่ที่ชอบมากแต่คราวนี้เปลี่ยนแนวแบบเป็นดราม่าเลย ชื่อเรื่อง Finding Forrester
My name is William Forrester. I'm that one.
Finding Forrester เนี่ยมันพูดถึงนักเขียนคนหนึ่ง ชื่อวิลเลียมฟอเรสเตอร์นี่แหละ
อืม
คือเขาเป็นนักเขียนที่เหมือนกับว่าเคยดัง
อือฮึ
คือยังดังอยู่แหละ แต่เขาไม่สร้างสรรค์งานใหม่เขาหมดแรงบันดาลใจ เก็บตัวอยู่ในห้องไม่ออกจากห้องเลยประมาณแบบเป็นสิบสิบปีอะไรเงี้ย
อืม
ทุกอย่างก็จะมีเลขาคอยส่งของให้คอยช่วยเหลืออะไรเงี้ย
อืม
ตัวเขาเองไม่เคยออกจากห้องเลย กลายเป็นเหมือนโรคจิตหน่อยๆ กลัวโลกภายนอก อยู่ดีๆวันหนึ่งมีเด็กผิวสีคนหนึ่งบุกรุกเข้ามา
อืม
ด้วยเหตุบังเอิญ
อืม
แล้วก็ลืมกระเป๋าไว้มั้งถ้าจำไม่ผิดลืมกระเป๋าไว้
อืม
แล้วก็เขาได้อ่านงานเขียนเด็กคนนี้แล้วเขารู้สึกประทับใจ
เออ
อืม
เขาก็เลยกึ่งๆว่ารับเด็กคนนี้เป็นศิษย์
อือฮึ
อ๋อ
สอนวิธีการเขียน สอนวิธีการเล่าเรื่องให้เด็กคนนี้
You write your first draft with your heart, and you rewrite with your head. The first key to writing is to write, not to think.
แล้วก็เด็กคนนี้ก็ได้เหมือนได้แรงบันดาลใจที่จะมีความคิดที่จะเขียนหนังสือ
อืม
หรือเขียนเล่าเรื่องราวอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วก็จะเขียนผลงานในส่งประกวดอะไรเงี้ย แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากจากวิลเลียมฟอเรสเตอร์เนี่ยไป
What's this?
Start typing that. Sometimes a simple rhythm of typing gets us from page one to page two. And when you begin to feel your own words, start typing them.
หนังมันก็จะมีประเด็นเรื่องของผิวสีด้วยนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วงานเขียนของเขาเนี่ยคณะกรรมการไม่ยอมรับ
อือฮึ
เพราะว่าคิดว่าเด็กคนนี้ไม่ได้จะเขียนได้คุณไปก๊อปปี้งานใครมาหรือเปล่า
อืมอือฮึ
เขาเอาแรงบันดาลใจมาจากบทความที่วิลเลียมฟอเรสเตอร์เขียนไงในตัวหนังนะ แล้วคิดว่าไอเด็กคนนี้ก๊อปปี้มา
อืม
และเด็กคนนี้ก็ไม่ยอมบอกเพราะเคยให้สัญญาไว้แล้วว่าจะไม่พูดว่าว่าเอาใครสอนเขาอะไรเงี้ย
เออ
จนสุดท้ายแล้วตัววิลเลียมฟอเรสเตอร์ที่รับบทโดยปู่ชอนเนี่ย
ออกมาบอกเอง
อืม
ออกมาแสดงตัว
อืม
ว่าเขาเนี่ยสอนเด็กคนนี้สิ่งที่เด็กคนนี้เป็นเนี่ยมันคือตัวตนเขา
อือฮึ
เขาแค่เป็นตัวช่วยผลักดันให้เด็กคนนี้
อืม
ทำงานได้ เขาได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาอย่างเงี้ย
อืม
I spoke here today because a friend of mine wasn't allowed to. A friend who had the integrity to protect me when I was unwilling to protect him. His name is Jamal Wallace.
ก็เป็นหนังดราม่าประทับใจนะ เรื่องนี้น่าจะออกฉายปี สองพัน แล้ว ยุค สองพัน แล้ว ยุคหลังๆก่อนที่เขาจะวาง
เออ
retire ตัวเอง
พูดง่ายๆคือหนังเรื่องนี้คือหนังครูนั่นเองอืม
ใช่ เป็นเรื่องของครู มันจะมีประโยคเด่นหนึ่งที่ที่หนังมันใช้นะ คือไอเด็กคนนี้บอกว่าจะประมาณแบบว่า เนี่ยคุณเคยประกวดอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยในชีวิตคุณอ่ะ
อืม
อืม
Sean Cornery ก็บอกว่าเคยประกวดครั้งหนึ่งไอเด็กก็ถามว่าชนะไหม
เออ
อืม
ชนะสิ ได้พูลิเซอร์
They got some contest at school, this writing thing. You ever enter one of those?
Once, a long time ago.
Did you win?
Well, of course I won.
Like money or something?
The Pulitzer.
<laughs>
รางวัลพูลิเซอร์
เออเราพูลิเซอร์นั่นแหละครั้งเดียวในชีวิตที่ประกวดอะไรเงี้ยเออหนังก็ออกแนวอบอุ่น
อ่า
พูดง่ายๆคือหนังดราม่าเรื่องเรื่องจิตวิญญาณครูนั่นเองอืม่น่าดูอีกแล้วว่าอยากดูว่าปีส
ใช ใช่ใช่ น่าดูนะ
เออ
ปีสองพัน
ยุคสองพันยุคสองพันถือว่าถือว่าเป็นหนังที่เด่นมากเรื่องหนึ่งในยุคนั้น
อืม อืม
แล้วก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อนะว่าตอนอายุเขาประมาณหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยเขายังรับบทแอคชั่นได้อยู่นะ
อืม
ถึงเรื่องนี้จะบอกว่าดราม่าแต่ย้อนไปก่อนหน้านั้นสี่ปี
อืม
คือปีหนึ่งเก้าเก้าหก
หนึ่งเก้าเก้าหก
กับเรื่อง The Rock
แอคชั่น
อ
แอคชั่นบู๊ล้างผลาญเลยหนังบัคไฮเมอร์เลย
ื ม
เออ
Welcome to the Rock.
พูดถึงผู้ก่อการร้ายเป็นอดีตทหารอเมริกันนี่แหละที่คับแค้นใจกับระบบของสหรัฐ
อือฮึ
ที่แบบว่า ไม่ดูแลทหารด้วยกันเอง
อือฮึ
อืม
ก็เลยขโมยหัวรบนิวเคลียร์ ไม่ใช่หัวรบนิวเคลียร์ธรรมดานะเป็น อาวุธเคมี
อืม
ร้ายแรงเป็นลูกเม็ดเขียวๆถ้าใครจำได้
เออเออ
ขโมยมาแล้วขู่ว่าถ้าไม่จ่ายเงินมาที่จะเป็นบำนาญของทหารเนี่ย
อือฮึ
แล้วเป็นลูกน้องตัวเองด้วยนะลูกน้องตัวเองที่ตายในสงครามต่างๆเนี่ยถ้าสหรัฐไม่จ่ายมาเนี่ยเขาจะปล่อยระเบิดเนี่ยลงในเมืองใหญ่แล้วตายแบบ
อืม
ระเนระนาดแน่นอน
These men died for their country and they weren't even given a goddamn military burial. The situation is unacceptable. You alert the media. I launch the gas. You refuse payment, I launch the gas. You've got forty hours till noon day after tomorrow to arrange transfer of the money.
ประเด็นก็คือเขายึดอาคาทราสอ่ะ
อืม
ซึ่งเป็น
ไอ้คุกคุกกลางทะเล
คุก คุกกลางทะเล
คุกกลางมหาสมุทร
เป็นฐานของผู้ก่อร้าย
อือฮึ
เออ
ประเด็นก็คือการที่จะบุกไปที่นั่นยากมาก
มันบุกไม่ได้
บุกไม่ได้
อืม
เออ
แต่เคยมีคนหนึ่งที่หนีออกมาได้
อ่ามันมีคนเดียว
<laughs>
เขาคือจอห์นเมสัน
เออ
บทของ Sean Cornery นั่นเอง
มีคนเดียว
ซึ่งเคยเป็นสายลับเอาพูดง่ายๆนี่บทนี้ก็เหมือนล้อเลียนเจบอนด์กันนะ
มึงเก่งไปอ่ะมึงเหนียวมาได้มึงเก่งไป
ใช่ เป็นคนเดียวเลยที่หนีออกมาได้
<laughs>
อ่า character ก็เขียนมาดีนะคือบทของชอลลี่จอห์นเมสันเนี่ยมันหนึ่งว่าเป็นสายลับที่ไม่เคยทำอะไรผิดอ่ะ
อือฮึ
แต่ว่าโดนจับเพราะเขากลัวความลับรั่วไหลอ่ะรัฐบาลอเมริกาเลยขังลืม
เก่งไปเป็นรู้ทุกอย่างมากเกินไป
เก่งไป อ่ารู้ความลับของรัฐบาลตั้งแต่ยุค
อ่า
เจ เอฟเค พูดง่ายๆ
อ่า
รู้ว่าใครฆ่า เจ เอฟ เค พูดง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็จับขังไว้ขังลืมไว้
อ่า
So you held this guy without trial his whole life. No wonder he's pissed.
This man knows our most intimate secrets from the last half century. The alien landing at Roswell, the truth about the J F K assassination. And he is the only hope that we have got.
ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือแล้วล่ะจังหวะนี้แล้วก็ต้องจับคู่กับนักเคมีหนุ่ม
อืม นิโคลัสเหรอ
นิโคลัสเคจเออคือการจะบุกเข้าไปที่นั่นน่ะโอเคชอร์ลี่จะเป็นคนบุกเข้าไปจะเป็นคนนำทหารบุกเข้าไปแต่คนที่จะไปปลดชนวนอาวุธเคมีเนี่ยก็คือนักเคมีที่ชื่อว่านิโคลัสเคจนั่นเอง
นิโคลัสเคส อืม อ่
ก็ถือว่าเป็นเป็นยุคทองของนิโคลัสเคจด้วยยุคนั้น
เออ
แล้วก็การเอา Sean Connery เข้ามาเนี่ยคือเหมือนจับคู่ต่าง
อืม
คู่ต่างวัยที่เหมือนปู่กับหลานอะ
เออ
ไปลุยด้วยกันอ่าแล้วก็มันก็จะมีมุกล้อเลียนเสียดสีทั้งเรื่องสงครามทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแอคชั่นมันมากเหมือนกันเรื่องนี้
เออ
บูล้างผลาญสไตล์ยุค เก้าสิบ ระเบิดกับภูเขาเผากระท่อม
I hope you're insured.
แล้วก็ได้รู้จักอัลคาทราสได้อย่างสุดยอดมากเรื่องนี้เขาบอกชอบมาก
อืม
เป็นหนึ่งในหนังแอคชั่นที่ดูบ่อยมากในชีวิตเหมือนกันนะเรื่องนี้
ขนาดนั้นเลย
จริงๆ
อ๋อ
ไม่อยากนับแล้วว่ากี่รอบแล้วอะดูไปบ่อยมากเออ
อ่า
สนุกสนุกแล้วนี้ก็แต่ว่ามันก็มีประเด็นพูดง่ายๆว่ามันมีประเด็นสอดแทรกนะ คือถึงจะถึงจะเป็นหนังแอคชั่นบ้าพลังก็เถอะ แต่ก็มีประเด็นเรื่องของการรับใช้ชาติเรื่องชาตินิยม เรื่องสวัสดิการทหารเรื่องอะไรเงี้ย คือถ้าถ้าจำไม่ผิดนะในในในภาคไทยอ่ะมีมีล้อเจมส์บอนด์นี่นะ
อ๋อเหรอ
ลุงทำได้ยังไง ลุงฝึกมาโดย ศูนย์ศูนย์เจ็ด หน่วยข่าวกรองอังกฤษ
อ๋อเหรอ
แต่ไม่แน่ใจนะว่าในเอ่อแต่ในซับอันนั้นไม่มีในบทพูดไม่มี
ในซับไม่น่ามี
แต่ว่าภาคไทย
แต่ภาคอาจจะมี
ใช่ก็เป็นบทหนึ่งที่เขาสนุกแล้วกัน แล้วก็ไม่คิดว่าจะบู๊ได้ตอนอายุประมาณเนี้ยน่าจะเจ็ดสิบแล้วล่ะปีเก้าหก
เออเออใช่ใช่เจ็ดสิบละ
แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีสนุกมาก
อืม
แล้วก็สไตล์อย่างที่บอกว่าบัคไฮเมอร์ใครที่เป็นแฟนประจำของหนังแอคชั่นแนวนี้ก็น่าจะเป็นที่จดจำนะ บทนี้อีกบทหนึ่งที่สนุกมาก อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นหนังแอคชั่นเหมือนกัน และไม่น่าเชื่อว่าเขาได้รับการโหวตว่าเป็นหนุ่มเซ็กซี่ที่สุด ในปีนั้นด้วยนะ
ใคร
ปี เก้าสิบเก้าเนี่ยปู่ Sean Cornery เนี่ยแหละ
อายุหกสิบกว่า
ใช่
เซ็กซี่ที่สุด
ใช่ หนังเรื่องนั้นคือ Entrapment
อ่า Entrapment
เล่นคู่กับแคทเธอรีนซีตาโจน
He is the ultimate thief. The law can't catch him, but she has a plan for the perfect trap.
Why are you following me?
I've got a proposition for you.
เออแต่เรื่องนี้ขอบอกว่าปู่เท่มาก มันมีความโรแมนติกอะไรบางอย่างด้วยนะ มันไม่ใช่แค่แบบแอคชั่น หรือการวางแผนปล้นอย่างเดียวนะ มันก็มีความโรแมนติกด้วยหนังมันเล่าเรื่องของนางเอกเนี่ยมันเป็นเหมือนเอ่อตัวแทนประกันอะตัวแทนบริษัทประกันหรือเอเย่นต์ของบริษัทประกันน่ะที่ที่ค้ำประกันพวกสินค้าราคาสูง พวกงานศิลปะล้ำค่าอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็ตัวปู่ Sean Cornery เนี่ย
อืม
เป็นตำนานของโจร
อือฮึ
ที่แบบว่าเมื่อก่อนนี่คือดังมากประมาณว่าของมีค่าชิ้นใหญ่ของโลกเนี่ย ปู่ขโมยไปหมดแล้ว
อ๋อ
อ่าแล้วก็นางเอกเนี่ยก็คือเหมือนแบบ คล้ายๆว่าลุ่มหลงในความสามารถของปู่ชอนมาก
อ๋อ
เหมือนเหมือนกึ่งกึ่งแอบหลงรักด้วยนะ
เออ
คือหลงไหลมากคลั่ไคล้
ตามงานตามงานตามงานการขโมย
ตาม สุดท้ายแล้วมีงานศิลป์ชิ้นหนึ่งหายไป แล้วก็จะให้หาคนไปสืบคดีนี้อ่านางเอกก็เสนอตัวว่าตัวเองจะไปสืบคดีนี้เอง ก็ไปหาตามตัวจนเจอ
อืม
ว่าชอลลี่อยู่ไหน แต่กลายเป็นว่านางเอกไม่ได้กะจะไปจับ กะไปเสนองาน บอกว่ามีงานใหญ่กว่า
มีงานให้ขโมย
And this is your proposition?
Yeah.
I don't think it's for sale.
It's not. I'm gonna steal it. But I need your help. I can't get in and out. I've already got a buyer who's gonna give me forty million for it.
จริงๆนางเอกเป็นโจรเหมือนกัน
อ่า
เออ ก็บอกว่าเดี๋ยวทำงานร่วมกัน ขโมยของชิ้นหนึ่งเพื่อหาหาต้นทุนไปขโมยงานไปขโมยของที่ล้ำค่ากว่า
อ่า
หลักเป็นพันล้านเลย
อืม
อะไรเงี้ยทุกทั้งคู่ก็ต้องร่วมมือกันแต่ในขณะที่ร่วมมือกันนะความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกก็มีอยู่
อืม
อืม
แต่ความไว้วางใจก็แทบจะไว้ใจไม่ได้
อืม
เหมือน Mister and Missus Smith เอ
ใช่
อ
คืออาโจรเขาไว้ใจโจรไม่ได้อะพูดง่ายๆ
เออผีเห็นผี
เออนางเอกมาในสุดท้ายแล้วจะจับพระเอกจริงหรือเปล่าวะ
อืม
เราก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าเออมันเป็น
อืม
ล่อซื้อ
ทำงาน ล่อซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เป็น
เออ
พูด
partner จริงหรือเปล่า
อ่า
<laughs>
This is entrapment.
No, actually it's called blackmail. Entrapment is what cops do to thieves.
สุดท้ายมีหักมุมหักเหลี่ยมนิดหน่อยเราไม่เล่าแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็ถือว่าเป็นหนังสนุกแล้วก็ฉากสำคัญก็คือหนังเรื่องนี้มาถ่ายที่มาเลเซีย
อือฮึ
อ๋อเหรอ
ตึกตึกทวินทาวเวอร์ของปิโต
อ๋อที่คู่คู่
ปิโตนัสใช่ไหมอ่าใช่ก็เป็นฉากสำคัญ
เออที่คู่คู่
ที่พูดถึงช่วงเปลี่ยนถ่ายศตวรรษพอดี ก็เป็นเป็นภาพจำที่นึกถึงหนังเรื่องนี้ได้ ตัวหนังก็สนุกเล่าเรื่องหักเหลี่ยมเฉือนคมความสัมพันธ์ที่พัฒนาเชิงชู้สาวก็มีเชิงโรแมนติกก็มีอะไรเงี้ยต้องบอกว่าแคทเธอรีนซีตาโจนในเรื่องนี้
อืม
สวยมาก
อืม
น่าจะเป็นช่วงที่ prime ที่สุดในชีวิตการทำงานเขาอะแล้วก็เออเป็นบทที่น่าจดจำของแคทเธอรีนด้วยเป็นบทที่ปู่ชอน
อืม
ก็น่าจดจำด้วยเป็นพระเอกได้ในวัยน่าจะเจ็ด
อืม
อืม
สิบแล้วอะเออปีเก้าเก้าเจ็ด
อืม
หมด
สิบแล้วอะ Entrapment อ่า
Entertainment ไปแล้ว
อืม
สุดท้ายมาไม่ใช่สุดท้ายรองสุดท้ายแล้วกัน
<laughs> ลองสุดท้าย
รองสุดท้ายเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตปู่ชอน
ดราม่า
ไม่ใช่ดราม่าแอค
ตลก
ไม่ใช่เป็น
ผี
อือ
<laughs>
<laughs>
เป็นแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่เต็มตัว
อ๋อเหรอ
เออเขาเป็นตัวอะไรล่ะเนี่ย เอ
อ่า
ปีปีไหนปีไหน
อ
ปีสองพันสาม
สองพันสาม
นี่ถือเป็นเครดิตหนังใหญ่เรื่องสุดท้ายของปู่ชอน
เป็น
ชื่อเรื่องว่า The League of Extraordinary Gentlemen
อ๋อ
Their powers are legendary. Their origins are unknown. Their methods are extreme. But when our future's at stake, they'll be the world's last hope.
And the game is on.
เขารับบทสุดยอดนายพรานชื่ออลันควอเตอร์แมน
อือฮึ
ก็เป็นกึ่งๆเป็นผู้นำกลุ่มของยอดมนุษย์ที่มีความแปลกประหลาดแล้วกันคือกลุ่มคนพวกนี้ไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่คือเป็นตัวละครในนิยาย
อือฮึ
มีมิสเตอร์ไฮและด็อกเตอร์แจ็คกิลที่เป็นคนที่แปลงร่างเป็นปีศาจได้มีกัปตันนีโม่ที่ควบคุมเรือนอติลุส
อือฮึ
อืม
มีเอ่อดอลลินเกรย์คนที่ขายวิญญาณให้กับซาตานเป็นอมตะ
นะฮะ
แล้วก็มีฮอลโลแมนมนุษย์ล่องหน
ล่องหนอ่า
อ่า แล้วก็มีแวมไพร์อีกตัวหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่า
อ่า แล้วก็ปู่ชอนเนี่ยรับบทเป็นนักล่าที่เก่งที่สุด ในโลกประมาณนั้นนะแต่
อือฮึ
อืม
เกษียณตัวเองไปแล้วล่ะไปอยู่แอฟริกาไปแบบทำโรงแรมชิลๆในป่า
อ่
The Empire is in peril.
You're probably too young to know, but the Empire is always in some kind of peril.
We need you to lead a team of unique men like yourself to combat this threat.
แต่มีผู้ร้ายโผล่มาที่วางแผนจะครองโลกแล้วกันประมาณนั้น ทางรัฐบาลอังกฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ก็เลยไปขอร้องให้ปู่เนี่ยมาช่วยกู้โลกหน่อย
โอ้โหขอร้อง
เออ ขอร้องเลยกลับมาหน่อยอะไรเงี้ย
ขอร้องให้มาช่วยกู้โลก
ใช่ แล้วก็รวบรวมทีมไปเป็นผู้นำให้แก๊งนี้หน่อย ปู่ชอนเข้าไปเป็นผู้นำให้กลุ่มนี้
And I'm ashamed to say that Her Majesty's government is willing to offer you amnesty in return for your services.
แล้วก็เดินทางไปปราบศัตรู คือหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าปัญหาในการถ่ายทำเยอะมาก จน Sean Cornery เนี่ยโมโห
อืม
มีความไม่พอใจหลายอย่าง ทั้งเรื่อง ผู้กำกับที่อาจจะไม่ถูกใจปู่
อืมอืม
เขาก็เลยไม่ค่อยพอใจในการเปลี่ยนอะไรบางอย่างในหนังที่ทำให้เขาไม่โอเค
เออ
แล้วก็นั่นแหละปัญหาระหว่างถ่ายทำเรื่องงาน ซี จี ที่ไม่ดี
อืม
นั่นแหละพอหนังออกฉายก็ไม่ดังเท่าไหร่นะมีปัญหา
อืมอืม
แล้วก็หลังจากเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ประกาศ retire
อืม
ต้องโทษหนังเรื่องนี้เลยนะ
อืม
จริงๆคือแบบว่าอยากโทษหนังเรื่องนี้มากว่า
แล้วเหรอ
อืม
ว่าทำให้ปู่ชอนเนี่ย retire จากวงการฮอลลีวูดไปเลยว่าเขาเบื่อแสงสีของฮอลลีวูดแล้ว
เบื่อ
การ
อ๋อ
ทีมงาน
ทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยที่แบบไม่
อืม
work สำหรับเขาอะไรเงี้ย
แล้วทำไมถึงยกเรื่องนี้มา
ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตไง
อืมเป็นเรื่องสุดท้ายของเขา
อ๋อ
ในฐานะ
นักแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดอ่า
นักแสดงในภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะและหลังจากนั้นก็แทบจะไม่มีเลยนะไม่มีเลยแล้วกัน
อืม เป็นเรื่องสุดท้ายของเขาที่เล่นหนังใหญ่แล้วก็เป็นพระเอก
ใช่ ใช่เรื่องอื่นที่เหลือก็แบบพากย์เสียงเล็กๆน้อยๆอ่ะในเครดิตคือแทบจะไม่เหลือแล้วอ่ะคือ
เออ
retire จริงๆอ่ะอย่างที่บอกว่า
อืม
คือคือแกคือถ้าแกเป็นคนที่ตัดแล้วคือตัดเลยนะ
พี่ ตัดเลยตัดเลยไม่เอาเลย
ไม่ไม่เอาเลย
ปีปีสองพันสามคือเล่นเรื่องสุดท้าย
อืม
อืมคือเรื่องนี้
ใช่
อืม
แล้วหลังจากนั้นไม่มีหนังให้เราเห็นอีกเลย
แล้วก็ปิดตำนานเข้าไปเลย
ปิดตำนานเลยแล้วมาปิดแย่ๆอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
คือแบบรู้สึกแย่มากอ่ะคือเราดูหนังแล้วเราคือเรายังหลงรักเขาอยู่อ่ะแต่เขาอ่ะ
<laughs> อืม
ไม่เอาแล้ว
อย่างที่ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยขนาดที่สปีลเบิร์กกับจอร์จลูคัสไปขอถึงบ้านน่ะบอกว่ากลับมาเล่นอินเดียน่าโจนส์ให้หน่อยเขายังไม่กลับเลย
เฮ้ยแต่เราว่าดีนะเพราะว่าเขาได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าพอตัดแล้วตัดเลยแล้วใช้ชีวิตแบบมีความสุขใน
ใช่
เออ
บั้นปลายชีวิตเขา
เขาไปอยู่บาฮามัสไปอยู่ location ที่เขาเคยไปถ่ายเจมส์บอนด์ตอนแรกๆอ่ะเขาไปืซื้อ
อ
ชิลแล้ว
ม
ซื้อเกาะทั้งเกาะแล้วก็มีบ้านอยู่เป็นส่วนตัวมีสนามกอล์ฟเล่นกอล์ฟทุกวันอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ใช้ชีวิตบั้นปลายแบบอย่างมีความสุขแล้วกัน
อืม อืมถึงแม้วงการจะอ่าจบไปละเราคิดถึงเขาแต่จริงๆแล้วชีวิตเขาเลือกที่ชีวิตอยู่อย่างมี
อืม อยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างเงียบๆอ่า
อือฮึ
อืม
แต่ว่า
อืม
หนังเรื่องสุดท้ายที่จะยกเนี่ยไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องที่จะยกเนี่ยคือเป็นเรื่องที่ทำให้เขาถึงจุดสูงสุดในฮอลลีวูดคือได้ออสการ์
อือฮึ
หนังชื่อเรื่อง The Untouchable
คือเป็นเรื่อง top ที่สุดของเขาเลย
คือถ้าความดังอ่ะคงสู้พวกอินเดียนาโจนส์พวกอะไรไม่ได้สู้ศูนย์เจ็ดก็ยังไม่ได้แต่นี่คือการพิสูจน์
อืม
รางวัลเกียรติยศ
ตัวเองใน
ได้กล่องได้กล่อง
ได้กล่องรางวัลสมทบชายยอดเยี่ยมอ่า
ปี
หนังเรื่องนี้ออกฉายปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
โอ้หนึ่งเก้า
อ่า
หนึ่งเก้าแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
Are you going home now?
I was about to.
Well then, you just fulfilled the first rule of law enforcement. Make sure when your shift is over, you go home alive.
เป็นเรื่องของตำรวจหนุ่มเป็นหนังย้อนยุคนะยุคแบบประมาณอ่ายุคยุคอะไรนะเขาเรียกเอ่อหนึ่งเก้าสองศูนย์มั้งยุคมาเฟียครองเมืองอ่ะอาคาโปนอ่ะ
อืมฮึ
อืม
เออเรื่องนี้คือ
อืม
ยุคเจ้าพ่อ
เออยุคเจ้าพ่อเรื่องนี้คือต่อสู้อาคาโปนเลย
อืม อืม
เป็นเรื่องของตำรวจหนุ่มคนหนึ่งก็คือรับบทโดยเควินคอสเนอร์
อืม
ที่แบบว่าโอ้ยมาแบบกูมั่นใจตัวเองมากกูอยากจะปราบอาคาโปนนี่คือเจ้าพ่อมาเฟียค้ายาค้าผู้หญิงค้าเหล้าสมัยนั้นคือเขาห้ามขายเหล้าแล้วทุกอย่างก็คือแบบล้มเหลวเพราะว่าคุณสู้กับพวกมาเฟียชั้นยอดไม่ได้หรอก
เออ อืม
แล้วปู่ชอนก็เดินมาเอ้ยเป็นตำรวจมันต้องมีเล่ห์เหลี่ยมบ้าง
อืม
เออ
ถึงจะสู้กับมาเฟียชั้นยอดได้คุณต้อง
จะไปจะไปทลายตรงๆไม่ได้
เออคุณต้องสู้ด้วยสู้ได้เหลี่ยมคุณจะสู้ตรงๆไม่ได้อะไรเงี้ย
เป็นอาจารย์อีกแล้ว
เป็นอาจารย์อีกแล้ว
อ่า
เออ
แต่บทนี้เจ๋งกว่าอาจารย์ทั่วไปเพราะเขาได้ลงมือด้วย
Want to get Capone? Here's how you get him. He pulls a knife, you pull a gun. He sends one of yours to the hospital, you send one of his to the morgue. That's the Chicago way. And that's how you get Capone.
ต้องใช้ความชั่วสู้ความชั่ว
อื
อ่
ม
ตั้งเป็นกลุ่มตำรวจกองโจรบุกทำลายอัลคา
า อ๋อ
อืม
โปน
I need you to help me to translate this book, huh? And I'm not going to ask you a second time. I'm going to count to three. Well, what's the matter? Can't you talk with a gun in your mouth?
อาคาโปนี่คือแก๊งฟอกเงินด้วยใช่ปะ
สารพัดที่คุณจะทำความชั่ว
ใช่
เออฮะ
อาจจะเอาอะไรล่ะค้ายาผู้หญิง
อืม
มีหมดมีหมด
อืมอืม
มีหมดเอ่อบ่อนคาสิโนโรงแรมอาคาโปนทำทุกอย่าง
อืม
And all this talk of bootlegging. What is bootlegging? On the boat, it's bootlegging. On Lakeshore Drive, it's hospitality. I'm a businessman.
อืม
แต่สุดท้ายโดนจับติดคุกอาคาทราสนะ
เออติดคุกที่อาคาทัสตายที่อาคาทัส
<laughs> ใช่ใช่ ใช่อืม
เฮ้ยแต่ว่า reference เนี่ยมันคือเอาเรื่องจริงมาเล่นคืออาคาโปนมีเป็นเจ้าพ่อจริง
ใช่ไม่เรื่องนี้ก็น่าจะมีท้องเรื่องจากความเป็นจริงนะเรื่องกลุ่มตำรวจที่ปราบแก๊งอาคาโปนเนี่ยเพราะสุดท้ายแล้วอาคาโปนโดนจับด้วยคดีหนีภาษี
อืม อืม
ภาษี
เออ
เอ่อโดนภาษีไม่จ่ายภาษี
ใช่รู้สึกว่าเรื่องของเรื่องก็คือแก๊งนี้เราไปหาหลักฐานมาได้ไปจับไอ้ตัวอะไรนะเขาเรียกบัญชีคนทำบัญชีของ
อืม อ๋อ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 อาคาโปนมันที่สุดท้ายมันไปโดนจับได้เพราะเรื่องคดีฟอกเงินไม่
ใช่
ใช่
ได้ค่ายุงค่ายาคดีอะไร
มา
ใช่มันโดนคดี
เลย
จับไม่ได้
เอ
ฟอกเงินเรื่องภาษี
ไม่มีหลักฐานไง
อ
เออ
คือทุกคนเป็นพยานในคดีอาคาโปนหายตัวตายหมด
เออ
อะไรเงี้ยต้องแบบเออมีหลักฐานแบบอย่างอื่นมาจับอะไรเงี้ยแล้วที่น่าจดจำก็คือบทที่คนที่รับบทเป็นอาคาโปนคือโรเบิร์ตโดนิโรนั่นเอง
อ
อ๋อื
ซึ่งเป็นบทที่เจ๋งมากเหมือนกันโดนิโรในในหนังนี้คือแบบโหแบบโหดเหี้ยม
ม
คึม
อำมหิตได้ใจ
ขึม
อืม
เออ
You fuck, you got nothing. Not a lot of talk of the badge. You're here because you got nothing. You got nothing in court. You don't got the bookkeeper. You got nothing. Nothing. And if you were a man, you would have done it now. You don't got a thing, you punk.
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจดจำแล้วก็สุดท้ายเนี่ยบทเขาเด่นมากจนได้รางวัลออสการ์ไปในฐานะสมทบชายยอดเยี่ยมสำหรับ Sean Cornery
อืม
แล้วก็ถือว่ามันเป็นการให้เกียรติแล้วกันเพราะว่า คือ Sean Cornery เนี่ยส่วนหนึ่งที่เขาเลิกเล่นบทเจมส์บอนด์เนี่ยเพราะเขารู้สึกว่าเขาติดภาพ
อืม
ทุกคนติดภาพเขาในฐานะสายลับ
อืมฮึ
คนนี้แล้วเขาพยายามจะสลัดอย่างที่บอกที่เขารับเล่นบทแปลกๆรับบท
อ่า อืม
เพี้ยนๆเยอะๆเนี่ยในยุคตั้งแต่เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ย
หนังแฟนตาซีก็รับ
อ่าคือเป็นการสลัดภาพลักษณ์อืมแล้วเขาใช้เวลานานมากนะกว่าที่เขาคนจะยอมรับว่าเออเขาหลุดมาจากความเป็นเจมส์บอนด์แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ถือว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติยศน่าสำหรับตัวเขาอะไรเงี้ยอืมแล้วก็น่าเสียดายที่มันเป็นแค่เรื่องเดียวที่เขาได้รางวัลด้วยเพราะว่าหลังจากนั้นอย่างที่บอกว่าเขาก็พยายามรับบทดราม่าเยอะนะมีอีกหลายเรื่องที่เป็นดราม่าที่เรายังไม่ได้ดูแต่ว่าอ่านรีวิวมาก็คือได้รับการยกย่องว่ายอดเยี่ยมมากในการแสดง
อืม อืม เออ อืม
แต่ก็ไม่ถึงจุดสูงสุดในฐานะนักแสดงที่ได้รับการยอมรับจากฝั่งฮอลลีวูดแล้วกัน
คือมันไม่ได้เข้าไปสู่อ่าเขาเรียกว่าอะไรรางวัลกระแสหลักแล้วกัน
ใช่ประมาณนั้นอืม
เออไม่ได้มีเครื่องการันตีแต่ทุกคนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเจ๋งอ่ะ
ใช่
เออ
ก็ต้องบอกเขาเจ๋งมานานอ่ะ
อืม
กึ่งๆว่าฮอลลีวูดมันเป็นเรื่องการเมืองด้วยไง
เออเออใช่ใช่การการที่จะให้รางวัลใครสักคนหนึ่งแม่งตีกันจะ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 เป็น
การให้ เออมันเป็นการโอ๋ใครมันเป็นการแบบตบ
ใครมากกว่าฝั่งไหน่มีอะไรเงี้ยค่านิยมของแต่ละของแต่ละปี
ใช มีมี อืม ใช่ใช่
ความมากกว่าของชายหญิงความมากกว่าของสีผิวมันเออหลายเรื่อง
ประมาณนั้น และยิ่งเขาเป็นดาราฝั่งยุโรปด้วยไง
อืม
บางทีการที่จะมีผลงานเด่นในฝั่งอเมริกาเนี่ยอาจจะยากกว่าคนอื่นนี่ถือว่าเขาดังมากแล้วนะถึงจะ
อืม เออ
ก้าวข้ามไปอยู่ฝั่งฮอลลีวูดแล้วยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้อืมก็เป็นเป็นดาราคนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของแฟนหนังมากกว่าห้าทศวรรษ
เออ เออ
หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ปีสองพัน
สองพันอ่า
เราก็ได้สูญเสียปูชนียบุคคล
เออ
คนสำคัญของวงการไปหนึ่งคน
<laughs>
นี่เป็นอีกเทปหนึ่งที่เรารวบรวมมาของ In the Memory แล้วกัน
ใช่
ของ Sean Cornery คือยุคนี้คงตามเก็บได้ไม่ยากแล้วมั้งยิ่งยิ่ง
อืม
Sean Cornery เป็นเบอร์ต้นๆอย่างนี้
ใช่
ก็ถ้าใครไปตามเก็บช่องทางไหนก็ไปหากันเองใครสะดวกทางไหนก็แล้วแต่ท่านช่องทางธรรมดาธรรมชาติ <laughs> อะไรก็แล้วแต่
หรือต้องทางซิกแซก
ช่องช่องช่องทางมืดช่องทางสว่าง
เออ
เอาที่สะดวกแต่
มีให้ดู
เออ
แต่ถ้าหาง่ายช่องทางธรรมดาที่ดูทั่วไปสตรีมมิ่งถ้าหาง่ายก็ไปดูกันได้เลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็นี่ก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่อยากให้ดูเพราะว่า Sean Cornery เป็น
ตำนานอ่ะตำนานอ่ะอืม
ดาราตำนานอีกคนหนึ่งที่ เฮ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดเอ่อวันหนึ่งเราอยากกลับมาดู list ดาราที่แบบว่าเป็นตำนานอะไรๆกันก็เนี่ย Sean Cornery ไปดูซะ
ถูกต้องครับ
ประมาณนี้อ่ะนี่ก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่ตั้งใจทำขึ้นมาแล้วก็ไปรวบรวมเดี๋ยวขนาดพวกเราเองทำกันเองเดี๋ยวก็ต้องกลับไปดู
ยังไม่ดู
ต้องดูต้องดูหลายๆเรื่อง
จะ เอออยากกลับไปดูของ
เดี๋ยวดูดูไปดูหนังครู
เออ คือคือนั่นแหละเสน่ห์มันอยู่นี้ว่าเออ ในหนึ่งในในทุกๆครั้งมันก็จะมีดาราที่จากไปเราก็จะมาโอเครำลึกแล้วก็มาดูหนังของเขากันนั่นประมาณนี้ชอบไม่ชอบคิดเห็นยังไงหรือมีภาพยนตร์ไหนที่
อืม
อยากแนะนำของชอนมาอีกก็พิมพ์มาบอกกันได้เออในคอมเมนต์เออเอออยากดูเหมือนกันมี
แนะนำมาเลยครับผมจะได้หาดูด้วย
หนังอะไรเจ๋งๆของแกอีกก็บอกกันมาได้ทั้งสองช่องทางครับ
ครับ
Facebook แล้วก็ YouTube พูดคุยกับพวกเราได้ Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้แล้วก็ Subscribe เราไว้ด้วยกดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลาพวกเรามีคลิปใหม่ๆอัพสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดีครับ <chuckles>